สวัสดีครับพบกับผมทีเดเอวันนี้มีฟุตบอลมาฝากกัน 2 คู่อีกเช่นเคยครับ หลังจากกดเข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาวิเคราะห์ฟุตบอลในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ คู่แรกเป็นคู่ระหว่าง ซาลิโกโลเวอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของซานแพทเทิร์นจากสถิติที่ผมไปเช็คมานั้น การออกมาเยือนนอกบ้านของแซนแพทเทิร์นนั้นไม่เคยแพ้ให้กับซิโกโลเวอร์เลยแม้แต่เกมเดียว วันนี้ผมมั่นใจว่าเซนแพทเทิร์นนั้นสามารถเก็บ 3 แต้มออกจากบ้านซิโกโลเวอร์ได้อย่างแน่นอนครับ ให้ต่อเซนแพทเทิร์นราคาเสมอครับ ส่วนคู่ที่ 2 เป็นคู่ระหว่างเซบียาเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอตเลติกบิลเบาเซบียานั้นสถิติในการเฝ้ารังในรายการศึกลาลิกาสเปนในลีกของตนเองนั้น พวกเขา 5 นัดหลังสุดนั้นยังไม่เคยแพ้ให้กับทีมไหนเลยแม้แต่เกมเดียว นัดล่าสุดก็สามารถเอาชนะแอตเลติโกมาดริดได้อย่างเฉียวเฉียดในบ้านตัวเอง วันนี้เตะในบ้านถือว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของเซบียาลุ้นแชมป์เลยทีเดียว ถ้าสามารถเอาชนะแอตเลติกบิลเบาได้วันนี้ ผมมั่นใจว่าเซบียานั้นต้องสามารถเก็บ 3 แต้มในบ้านของตัวเองได้อย่างแน่นอน ให้ต่อเซบียาครึ่งควบลูกครับ หลังจากจบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาวิเคราะห์ฟุตบอลในครั้งต่อๆไปขอบคุณครับ